สวัสดีครับ ผมจ้านคนปลูกป่า เช้านี้อากาศดีมากครับ เราก็จะพามาปลูกต้นพริกไทยกัน ต้นพริกไทยที่เราปลูกเราก็จะเอาเกาะต้นไม้ครับ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติ ต้นที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นต้นพริกไทยหนึ่งปีที่เราปลูก ฝนที่แล้วครับ ปีนี้เขาติดลูกแล้ว ปีนี้เราก็จะทำการมาขยายพันธุ์เกาะกล้าไม้ป่า ส่วนกล้าพริกไทยเราก็จะทำการขยายพันธุ์เองครับ กล้าที่เห็นนี้ก็จะเป็นพริกไทยซีลอนครับ อ่า อันนี้เราก็มาขยายพันธุ์โดยการปักชำควบแน่นครับ แล้วก็ตอนนี้รากเขาเดินดีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูก ส่วนการปลูกต้นพริกไทยของเราครับ เราก็จะปลูกใต้ต้นไม้ครับ โดยให้ใบไม้เขาเป็นสแลนครับ แล้วส่วนเสาก็คือต้นไม้ครับ แล้วก็พริกไทยก็จะอิงอาศัยกันกับต้นไม้ครับ อันนี้ก็คือการเลียนแบบธรรมชาติของเขานั่นเอง อ่าครับ เราก็จะปลูกโดยเปิดหน้าดินเล็กน้อยครับ แล้วก็ทำการกลบดินใต้ต้นครับ อ่า หลังจากเราปลูกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ อ่า ต้นพริกไทยของเรา รูปตรงหน้านี้ก็จะเป็นต้นพริกไทยครับ หลังที่เราปลูกหนึ่งปีจากฝนที่แล้วครับ วันนี้เราก็ให้ผลผลิตแล้วครับ อ่า ออกดกเต็มต้นเลยครับ ครับ สวัสดีครับ